นี่ ตัวนี้จะเป็นตัวเป็น ดิจิตอลในการปรับก็คือมันจะปรับได้สองแบบนะครับ มันจะมีสามารถปรับเป็นโหมดโหมดแรกนี่ก็คือ อ่ามันจะตั้งแรงดัน ตอนอ่าตอนเริ่มได้อันนี้สำคัญนะ ที่ตอนก่อนเนี่ยที่ใช้ไอตัวที่เป็นสีเหลืองใช่ป่ะ เออแรงดันตอนเริ่มเนี่ยมันตั้ง ได้ไม่สุดมันจะตั้งได้ประมาณหนึ่งจุด ห้า หนึ่งจุดหกตรงเนี้ยแต่ว่าปั๊มตรงเนี้ยมันควรตั้งที่สอง
อือฮึ
สองกว่าสองจุดหนึ่งบาร์อะไรเงี้ย มันจะตั้งไม่ได้ตัวเนี้ยจะตั้งเป็นดิจิตอลเลยโหมดที่หนึ่งก็คือตั้งแรงดันตอนเริ่ม ได้พอแรงดันตอน ตอนที่ให้ให้ปั๊มมันตัดนะ มันจะปล่อยให้จนสุด ก็คือปั๊มมันดันได้ขนาดไหนปุ๊บพอมัน ดันต่อไม่ได้แล้วปุ๊บเนี่ยมันก็จะ detect ได้ทีนี้มันก็จะตัดเลย นี่แต่มันจะมีโหมดสองด้วยก็คือถ้าเกิดเราไม่อยากให้ปั๊มมันดันไปไปสุดนะเราสามารถตั้งได้เลยว่าสูงสุดเนี่ยให้เป็นเท่าไหร่ ตัวนี้จะได้ประมาณสักสี่บาร์สี่บาร์กว่าๆแต่ถ้าเกิดเราอยากให้มันต่ำกว่านั้นก็คือเอ้แรงดันน้ำมัน แรงเกินไปเงี้ยเวลาฉีด <laughs> ฉีดสายรางเนี่ยปุ๊บ มันแรงมากเลยอย่างเงี้ยเราสามารถตั้งได้ว่าเอ้ยเอาแค่สามจุดห้าบาร์อะไรเงี้ยตัวนี้ก็จะสามารถทำได้ด้วยเงี้ยตัวนี้จะดีกว่า อืมนะถ้าสังเกตเนี่ยเห็นด้านข้างหลังเนี่ย มันจะใช้ใช้ผสมกันเนี่ยมันจะมีตัว ตัวสปริงไปด้วยตัวเนี้ย ซึ่งจะไม่ได้ใช้เป็นดิจิตอลล้วนใช้ผสมกัน อืม ก็ต้องถอดให้เนี่ยข้างในก็จะเหมือนเหมือนคล้ายๆกัน แต่จะมีตัวสปริงเพิ่มด้วยตรงนี้ดี แต่ตัวนี้จะแพง
ราคา
สองพัน บาท <laughs> ค่อนข้างแพงเลยอันนี้ ค่อนข้างแพง แต่เสียดายตัวเนี้ยเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ย จริงๆเกือบดีแล้ว
เหรอ
ใช่ตอนแรกนึกว่าตัวเซ็นเซอร์เสียเซ็นเซอร์ไม่เสีย เหมือนตัวไอตัว trickle ตัวน้ำเนี่ยมันมันทำงานกลับด้านกัน อืมเดี๋ยวต้องถ้าเกิดจะรู้เดี๋ยวต้องลองไปทำดู มีคลิปก็ได้แต่เปิดให้ดูตอนนั้นผมเอ๊ะสงสัยทำไมมันไม่ได้เนี่ย
อืมลองดูก็ได้
พอลองไปกดตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดเอ้ยมันดันทำงานสลับด้านกัน ก็ก็เลยเอามาใช้ไปปั๊มของรดน้ำต้นไม้ มันก็เลย แต่ว่ามันปรับ ปรับไอ้นี้ได้อันนี้คือจะใช้หลักการปรับไม่ไม่เหมือนกับอันนี้มันจะมันจะเป็นเหมือนเป็นโหมดสอง ตัวตัวมันจะไม่มีโหมดหนึ่งก็คือต้องปรับทั้ง ปรับแรงดันเอ้ยมันมันไม่ใช่ใช่เครื่องโหมดสองว่ะ มันเป็นกึ่งกึ่งไง มันเหมือนเป็นช่วง อันนี้มันจะปรับเป็นช่วง ไม่ใช่เป็นหมวดหนึ่งหมวดสอง คือ ถ้าเกิดเห็นมันจะมีแค่ปุ่มขึ้นกับปุ่มลงอย่างเงี้ย ปุ่ม up กับ down เนี่ยตรงตรงนี้ก็ได้ ตอนนี้ลองใช้ตอนแรกก็งงๆอยู่ คือมันจะเหมือนว่าตัดแรงดันสูงสุดอะตัวเนี้ยมันจะใช้วิธีการ เป็นดิจิตอลปรับแรงดันว่าให้มันถึงเท่าไหร่แล้วมันถึงจะหยุด แต่แรงดันตอนเริ่มเนี่ยมันจะ มันจะคำนวณของมันเอง <laughs> พูดง่ายๆคือมันปรับได้เฉพาะตอนหยุด ก็คือถ้าเกิดเราปรับเยอะไปเนี่ยปั๊มมันจะไม่หยุดทำงานเลย
อืม
อืม คือบอกว่าสมมุติว่าปั๊มตัวเนี้ยมันสูงสุดประมาณสักสามจุดห้าบาร์ ตอนแรกผมก็ติดปุ๊บเลย เอ้ย มันไม่ยอมตัด ก็คือตอนแรกคิดว่ามันจะใช้หลักการเดียวกันคือหน่วงเวลาใช่ป่ะพอพอปั๊มมันดันไปสุดแล้วเนี่ย พอไม่มี flow ของน้ำไหลปุ๊บเนี่ยมันก็หน่วงเวลาห้าวิปุ๊บก็ตัด แต่ตัวนี้ไม่ใช่ ตัวนี้จะใช้เป็นดิจิตอลจับแรงดันเลย มันต้องต้องแรงดันเนี่ยวิธีการใช้ถ้าเกิดใครจะใช้รุ่นเนี้ย แล้วก็ไม่ไม่อะไรไม่สนใจว่า เรื่องของการที่มัน detect ไอตัวน้ำน้ำไม่ไหลเนี่ย ตัวนี้กำลังลดราคาอยู่ ใน Lazada อยู่ประมาณหกร้อยกว่าบาทเอง คุ้มมากเลย ก็คือเพราะถ้าเกิดเอามาใส่ปุ๊บเลยเนี่ย ครั้งแรกเนี่ยมันอาจจะไม่ตัด พอใส่ปุ๊บพอน้ำมันดันสุดเนี่ยมันไม่ตัด เราค่อยๆกดตรงนี้ down ลงไปเรื่อยๆ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดทีละหน่อยถอยปุ๊บปุ๊บจนกับปั๊มมันจะตัด พอปั๊มไม่ตัดปุ๊บตอนแรกก็ก็รอสักพักอีกบางทีมันยังไม่พอ พอมันตัดปุ๊บตัดประมาณสักสองสามวิปุ๊บมันก็วิ่งทำใหม่อย่างเงี้ย อันนี้ก็ต้องกด down ลงไปเรื่อยๆต่อ จนปุ๊บตอนมันนิ่งสนิทเนี่ยโอเคมันถึงจุดที่พอดีของปั๊มนี้แล้ว อืมมันจะปรับแบบเนี้ย มันจะไม่มีปรับเริ่มต้นหรือว่าปรับเอ่อตอนหยุดไอ้ปรับปรับจะให้ว่าตอนหยุดแต่ตอนเริ่มต้นมันจะไม่มี มันจะคำนวณของมันเอง อืม น่าจะต่างกันประมาณสักหนึ่งบาร์มั้งตอนเริ่มต้นกับตอนหยุดเนี่ย อาการเป็นแบบนี้ต้น เสียบปุ๊บ อืมปุ๊บเนี่ย อืมก็ detect flow ปุ๊บเนี่ยสตาร์ทปุ๊บเนี่ยแสดงว่า อ่า นี่คือมัน มันมันเช็คว่าไม่มี flow ไหลแล้วแหละ แต่ปั๊มมันไม่ยอมตัดเนี่ยเห็นปะ
มันเป็น power อยู่
ใช่ยังเป็น power อยู่เนี่ย เห็นปะคือตอนเราตัดปั๊มเนี่ย ตอนที่แรงดันมันถึงจุดใช่ปะเราปั๊มควรตัด
อืม
แกก็คือตอนที่มันไม่มีน้ำปั๊มก็ควรตัด
ได้ละ
อันนี้ผมอาจจะเข้าใจผิดพลาดก็ได้ใช่ไม่
น้องอาจจะใช้ไม่เป็น
เออผมอาจจะใช้ไม่เป็นก็ได้ ถ้าเกิดใครใช้เป็นก็บอกมาได้ครับ <laughs>